ข้าและพี่สาวทั้งสองมักจะเดินทางผ่านที่นี่เพื่อไปยังเมืองอื่นเพื่อเที่ยวเล่นตราบใดที่เจ้าเข้าไปยังถ้ำนี้เจ้าก็สามารถออกไปจากพื้นที่ต้องห้ามได้แล้ว ขอบคุณแม่นางสุยเยว ไม่ดีแล้วผู้โสซุยเหลียนกำลังใกล้เข้ามาแล้วจากผู้โสเซี่ยเหลียนเปลี่ยนเป็นผู้โส ซุนเหลียนนะครับ ผู้โสซุยเหลียนต้องรู้แน่ๆว่ามากับข้า แล้วถ้ารู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า นำคนนอกเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจะต้องถูกจัดการโดยกฎของตระกูล เอาละข้ามาส่งเจ้าได้เพียงเท่านี้ แม่นางซุยเยวเรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องข้าจะกลับไปกับเจ้าและชี้แจงให้ชัดเจน ไม่นะถ้าเจ้าเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามแล้วและตอนนี้เจ้าก็รู้ทางลับแล้วผู้โสซุยเหลียนจะต้องฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลย ข้าเป็นคนของตระกูลฟีนิกซ์ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถออกจากพื้นที่ต้องห้ามได้มิฉะนั้นมันจะเป็นความผิดฐานกบฏ มังกรทมิฬตัวน้อยออกมา นี่คือมังกรแห่งความว่างเปล่าไม่แปลกใจเลยที่เจ้าสามารถเดินอยู่บนความว่างเปล่าได้ เจ้าไม่สามารถถูกลงโทษโดยตระกูลเพราะข้าได้ ไปด้วยกันนี่แหละ มันมีทางออกอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเส้นทางลับนี้เลยเขาหนีไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอเป็นไปได้ไหมว่าเขาเดินทางผ่านความว่างเปล่า เจ้าช่วยคนนอกหนีสุยเยวเจ้าเป็นคนทรยศต่อตระกูลฟีนิกซ์ อะไรนะเผ่ามนุษย์งั้นหรือ เจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าเป็นเด็กมนุษย์จริงๆเนื่องจากเป็นการสื่อสารผ่านวิญญาณจากทวีปเทียนบูจึงไม่มีอะไรผิดพลาด พวกเจ้าได้ยินข้าไหมเราต้องตามหาเด็กหนุ่มคนนี้ให้เจอแล้วเราต้องไม่ปล่อยให้เขาได้รับความเสียหายใดๆเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้นี้จะปรากฏตัวที่ไหนลักษณะเป็นอย่างไรแล้วความแข็งแกร่งของเขาอยู่ระดับไหน ข้าได้ยินมาว่า เขามีมังกรแห่งความว่างเปล่า นี่เป็นเมืองที่30แล้วที่พวกเราต้องผ่านหลังออกจากพื้นที่ต้องห้ามของตระกูลฟีนิกซ์เนื่องจากเป็นเมืองที่เผ่าคนเถื่อนไม่สามารถเข้าไปได้ไปเที่ยวเมืองมนุษย์ให้สนุกกันเถอะ เชื่อข้าสิข้าจะพาเจ้าไปที่ตระกูลฟีนิกซ์อย่างแน่นอน หยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ เจ้าเป็นคนเถื่อนหรือไม่ พี่ชายคนคนนี้เป็นเพื่อนของข้าเอง และข้าหวังว่ามันจะไม่เป็นปัญหา น้องชายขอให้เพื่อนของเจ้าใจเย็นๆหน่อย ในช่วงเวลานี้มีสัตว์ฟีนิกซ์อยู่ในอาณาจักรและมีการสืบสวนเกี่ยวกับเผ่าคนเถื่อนนั้นเข้มงวดมากในตอนนี้ อะไรนะฟีนิกซ์ พี่ชายช่วยอธิบายแบบละเอียดหน่อยได้ไหม เจ้าใจดีเกินไปน้องชายตัวน้อย เรื่องมันยาว เกี่ยวกับฟีนิกซ์ เมืองเฮ่อหยางของเราเป็นของจักรวรรดิตงหมิง ก่อตั้งโดยจักรพรรดิตงหมิง จักรวรรดิตงหมิงได้ยืนอยู่ในอาณาจักรขงเหมิงมานานหลายปี และเป็นหนึ่งใน10อันดับแรกของอาณาจักรในอาณาจักรขงเหมิง เมื่อเร็วๆนี้มีฟีนิกซ์ที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน ได้สร้างปัญหาให้อาณาจักรตงหมิง ว่ากันว่าเมืองหลายสิบแห่งถูกทำลาย คนที่แข็งแกร่งทั้งหมดที่อยู่ในเมือง ถูกฟีนิกซ์ตัวนี้จัดการ ตอนนี้จักรวรรดิตงหมิง ได้ให้นักบุญออกไปจัดการแล้ว ฟีนิกซ์ตัวนี้จะต้องถูกกำจัดให้สิ้นซาก จักรวรรดิตงหมิง เชื่อว่านี่เป็นการยั่วยุจากพวกคนเถื่อน และมันอาจจะเป็นชนวนให้เกิดสงคราม เจ้าควรระมัดระวังเมื่อเจ้าอยู่ในเมือง ขอบคุณพี่ชายมากที่บอกเรา เราจะระมัดระวังเมื่อพวกเราอยู่ในเมือง ช่วงนี้เจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะ ข้าสบายดี เจ้าเป็นไงบ้างล่ะ ข้าเองก็สบายดี เฮ้ โลงเตรียม ซุยเย่วเรามาพักกันที่นี่สักหนึ่งคืนนะ ไว้พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปตามหาฟีนิกซ์ตัวนั้นดีไหม ใครเป็นผู้ยุยงให้เกิดสงคราม ระหว่างจักรวรรดิตงหมิง และผู้คนเถื่อนกัน ใครกัน ข้าเองซุยเย่ว ซุยเย่วนี่เจ้าแต่งตัวอะไรเนี่ย ซุยเย่วเจ้าเป็นอะไรไป ข้าไม่ชินกับการนอนอยู่คนเดียว ดังนั้นข้าก็เลยมาหาเจ้ายังไงล่ะ เฮ้ยหลบหลบก่อน ในพื้นที่ต้องห้ามน้องสาวซุยเหอ จะมานอนกับข้าด้วยกันทุกครั้ง แค่นอนด้วยกันสองคนก็อบอุ่นแล้ว ทำไมเจ้าไม่ขึ้นมานอนล่ะ ซุยเย่วเจ้าแหละข้าว่ามันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ ขึ้นมาสิ มีอะไรไม่สะดวกกันล่ะ ซุยเย่วเจ้ารู้หรือไม่ ว่าในโลกภายนอกผู้ชายและผู้หญิงไม่สามารถนอนร่วมเตียงกันได้ เว้นแต่พวกเขาจะเป็นสามีภรรยากัน เฟิงห่าว เจ้ากำลังจะบอกว่าถ้าซุยเย่วเป็นภรรยาของเจ้าแล้ว เจ้าถึงจะมานอนกับข้าใช่หรือไม่ ใช่แล้ว นั่นเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถนอนร่วมกันได้ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ขึ้นมานอนสิ แล้วซุยเย่วจะเป็นภรรยาของเจ้า ซุยเย่วเจ้ากำลังพูดอะไรของเจ้าเนี่ย พี่เฟิงห่าว เจ้าไม่ชอบซุยเย่วงั้นหรอ ไม่แน่นอน ไปนอนกันเถอะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า ซุยเย่วต้องการนอนกับพี่ชาย โอเค ได้ข้าจะนอนด้วย เฟิงห่าวจำเอาไว้ คืนนี้เจ้าห้ามทำอะไรทั้งนั้น นอนนิ่งๆไว้ ยุบหนอ พองหนอ สามีข้าดูดีไหม ดูดี ดูดีสิ เจ้าใส่อะไรก็ดูดีไปหมดเลย มันก็เสื้อผ้าตัวเดิมที่เจ้าใส่ไม่ใช่หรอ สาวๆทั้งสองของข้าอยากได้อะไรก็ซื้อให้หมดเลยนะ เดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง เฮ้ ใจดีจังเลยค่ะป๋าจริงเหรอเจ้าคะจริงสิเจ้าสาวๆ อ๋อนี่ไม่ใช่นายน้อยเจียงเจียนนายน้อยของตระกูลเจียงหรอกเหรอ ว้าวสวยเกินไปแล้วช่างสวยบาดตาบาดใจข้าเสียจริงเฮ้ยโลไปซะอีหน้าปวกน้องสาวคนนี้มาจากไหนจ๊ะทำไมข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะเฮ้ยเมื่อกี้ยังกอดผู้ข้าอยู่เลย ดูเหมือนว่าจะมีคนดวงซวยอีกแล้วเร็วเข้าไปกันเถอะตระกูลเจียงเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ในเมืองเหอหยางเราไม่สามารถยั่วยุพวกเขาได้ ใช่แล้วข้าได้ยินมาว่าบรรพบุรุษของตระกูลเจียงได้ทะลวงผ่านขอบเขตนักบุญแล้ว สุยเย่วไปกันเถอะ เฮ้ยชวบจะไปไหนจ๊ะน้องสาวแม่นางผู้นี้อยู่ในเจียงเจียนแม่นางสามารถมาที่ตระกูลเจียงของข้าได้ไหม เจ้าเป็นคนไม่ดีข้าไม่ไปกับเจ้าหรอก <laughs> ได้ยินไหมนางจะไม่ไปกับเจ้า เฮ้ยไอ้บ้านี่บังอาจมาหัวเราะเยาะข้างั้นเหรอ หัวเราะแล้วเจ้าสมควรกลั่นแกล้งนางไหมเฮ้อฆ่ามันซะ เฮ้ยแกนะปล่อยนายน้อยของพวกเราซะไอ้เด็กเวรไม่ฉะนั้นครอบครัวของเจ้าจะต้องถูกทำลาย ถ้าไม่อยากตายก็อยู่เฉยๆไปซะ มัวทำอะไรอยู่รีบไปแจ้งท่านพ่อของข้าสิ เจ็บจะตายแล้วไอ้หนูข้าจะฆ่าแกให้ได้แล้วหั่นแกออกเป็นชิ้นๆ พาเจ้านี่ไม่ใช่เจียงเจียนจากตระกูลเจียงหรอกเหรอมีคนกล้าทำกับเขาแบบนี้ได้ยังไงเจียงเจียนเป็นต้นกล้าของตระกูลเจียงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ไปให้พ้นซะข้ามีบางสิ่งที่ต้องทำข้าจะยังอยู่ที่นี่ถ้าเจ้ายังกล้ามายุ่งกับนางข้าจะดูแลเจ้าเอง แล้วเจ้าจะไปไหนไปตามหาฟีนิกซ์ตนนั้น ไปให้พ้น ใครกัน ท่านพ่อฆ่าเจ้าเด็กนั่นเพื่อข้าซะมันจะต้องถูกหั่นเป็นหมื่นๆชิ้น ข้าเจียงเหอผู้โสแห่งตระกูลเจียงเจ้าเป็นใครเจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาที่เมืองเหอหยางของเราแล้วมาก่อเรื่องเช่นนี้ ประมุขเจียงกำลังแสวงหาความยุติธรรมอยู่หรอทำไมท่านไม่ถามลูกชายที่รักของท่านล่ะว่าเขาได้ทำอะไรดีมาบ้างไหม ไอเด็กเวรนี่ลูกข้าทำผิดอะไรดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่รู้วิธีกลับใจดังนั้นข้าจะสอนบทเรียนแทนผู้โสของเจ้าเอง <laughs> งั้นก็ช่วยสั่งสอนข้าหน่อยสิ เจ้ามันยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะสอนข้าหรอก เจ้ากล้าดียังไงถึงได้ริเริ่มโจมตีข้าผู้นี้ ย่าย่า นอกเมืองเฮอหยาง เฮ้ย บาดซบไอเด็กเวรนี่เป็นใครกันอยู่เพียงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดแต่กลับทักเทียมข้าผู้นี้ได้